เจอเรื่องหนักในวงการ สไมล์เจอเรื่องหนักในวงการตั้มช่วยแฉโดนโขกสับสารพัดโดนผู้จัดการดาราคนหนึ่งใช้ให้ทำรายงานให้ สไมล์พานดาหรือสไมล์เดอะสตาร์เป็นนักร้องและนักแสดงสาวหน้าหวานที่ผ่านเรื่องราวมรสุมชีวิตมาอย่างหนักหน่วง ตั้งแต่อายุยังน้อยนับตั้งแต่เริ่มประกวดจนเข้าวงการแต่เธอก็สามารถกลับมาเข้มแข็งและยืนหยัดได้อย่างสวยงามทุกวันนี้แฮปปี้ทั้งเรื่องชีวิตการงานครอบครัวและความรักกับหวานใจหนุ่มกั้งเดอะสตาร์ โดยเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 ในรายการ The Talk ทาง YouTube ช่อง 3D Channel สไมล์ได้มาเปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมากับ2รุ่นพี่จากเวทีเดียวกันอย่างตั้มวราวุธและโดมจารุวัฒน์โดยสไมล์เผยถึงปมในใจที่เป็นแผลฝังลึกมาจนถึงทุกวันนี้เมื่อครั้งอายุ 15 ปีมีพี่คนหนึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่ที่คอยดูแลซึ่งเธอให้ความรักและเคารพเรียกว่าแม่แต่คนนั้นกลับคิดเรื่องชู้สาวกับเธอยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคนอื่นรับรู้เรื่องนี้กลับมองเธอว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะหลังจากนั้นชีวิตก็เริ่มเป๋ ตอนทำงานอยู่ในวงการบันเทิงในกองถ่ายละครเรื่องหนึ่งซึ่งถ่ายร่วมกับตั้มทางตั้มได้เล่าเหตุการณ์ว่าสไมล์จะถูกปฏิบัติด้วยในแบบที่ไม่ดีเนื่องจากประวัติเรื่องราวของเธอที่ผ่านมาโดยครั้งหนึ่งในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยมีผู้จัดการของดาราคนหนึ่งเอารายงานของดาราคนนั้นมาให้สไมล์ช่วยทำให้ทั้งๆที่เธอก็มีงานของเธอที่ต้องทำตั้มเล่าว่าเธอมักจะโดนเอาเปรียบและโดนโขกสับอยู่ตลอดจนตั้มรู้สึกสงสารว่าทำไมเธอต้องมาโดนอะไรขนาดนี้ หลังจากเจอเรื่องแย่ๆก็ทำให้สไมล์รู้สึกเครียดจนมีอาการซึมเศร้าความสุขเดียวของเธอในตอนนั้นคือการกินทำให้เธอกินไม่หยุดจนถึงตีสองจนทำให้น้ำหนักขึ้นพรวดอาทิตย์เดียวขึ้นมา 5-6 กิโลกรัมซึ่งส่งผลกระทบกับงานจนเธอเจอปัญหาทุกข์ใจจนรับไม่ไหวตอนนั้นก็มีความไม่เข้าใจกับครอบครัวเมื่อรู้สึกว่าไม่มีที่พึ่งทางใจไม่รู้จะคุยกับใครจึงตัดสินใจหนีกองถ่ายไปตามที่เคยมีข่าวในอดีตสไมล์เผยทั้งน้ำตาว่าเธอคิดที่จะฆ่าตัวตายตอนอายุประมาณ 17-18 เธอรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าในสายตาของครัวและกับทุกสิ่งที่เจอมาก็ไม่รู้ว่าจะทนอยู่ในวงการไปเพื่อใครไม่รู้จะทำไปเพื่อใครชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตรู้สึกเหนื่อยมากแต่ไม่กล้าทำที่บ้านเพราะกลัวว่าที่บ้านจะอยู่ต่อไปไม่ได้ จนกระทั่งเธอตัดสินใจไปเชียงใหม่คนเดียวตั้งใจจะไปจบชีวิตที่นั่นเธอขาดการติดต่อกับทุกคนไปแต่เธอกลับเจอแต่คนดีๆรอบตัวหลายคนมากอย่างเหลือเชื่อและมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมจนเธอทางสว่างได้เรียนรู้เกี่ยวกับความทุกข์และหนทางการใช้ชีวิตต่อไปจนในที่สุดก็ทำให้เธอกลับมาได้ทุกวันนี้